เป็นคนตลกแต่ไม่ตลอดเป็นคนน่ากอดแต่ไม่ตลกอันนี้เรื่องจริงครับ
ถูก
<laughs> ไปออกล่าแยกย้ายกันไปเติบโต
ฉีดดีออสวัสดแล้วก็ออกฉีดดีออสวัสดแล้วก็ออกล่าเว้ย
เฮ้ยออกล่าอะไรออกล่าเหยื่อออกล่าเซอร์
ล่ารอยยิ้มล่ารอยยิ้ม
อ๋อล่ารอยยิ้มนะ รอยยิ้มที่หายไป <laughs> เฮ้ยกูเดินมาไม่เจอเซอร์เลยเนี่ยมึงเจอบ้างยัง
เออไม่เจอจริงทำไมวะ
เจอแล้วเจอแล้ว เอด้าหว่อง และเอด้าหว่องเลือกที่จะวิ่งมาตรงนี้ครับโอ้โหเครื่องเสร็จไปแล้วหนึ่งเครื่องไอเชี่ยไวชิบหายกูยังไม่ทำเชี่ยอะไรเลยฮึบ
เอดาเวง เฮ้ย
แม่งเปไม้รอบนี้แน่นอนแม่งเป safe ครับ ไม่แจกเลือดฮะ โอ้โหไม้เยอะชิบหายเลยว่ะตียัดแม่งเลยแล้วกัน ไอ้โทมึงแจกเจ็บตรงไหนไป
จุ๊บจุ๊บ
อันนี้พยายามเดินส่องฮะ
สายบนเต็มเลยพุ่งเข้า
ซ้ายบนเหรอ ขออนุญาตไปเก็บเลือดก่อน เอ้ยพวกนี้ปั่นแบบโอ้โหหน้าด้านเกิน
ฮะ
ได้เวลาออกล่า ออกล่าเหมือนน้องโทมัส
แยะ เว้ย
นี่ไงสะบัดมาโดนล้มไปก่อน แล้วไปต่อเลยครับ ไม่ได้หยุดที่คนเดียวนะ
แจกแผลโคตรเยอะอะแผลเยอะมาก สวยไหลเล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 ย
ไปต่อเรื่อยๆแล้วอ้อมมาตรงนี้
รันเลยรันเลยรันเลย
เซอร์เลือกจะฉีกมา
สวย
แม่งพับไม้ตึงๆ นี่ไงล่วงอ่ะ
ไนซ์ ปั่นไวจัดเลยว่ะ
จริงแม่งปั่นโคตรไวอ่ะ ไอ้เจ๊จีน8ตัวปะเนี่ย โอ้โห
เฮ้ย
ไอ้ มึงว่าไงเครื่องแม่งไวจริง
ต้องตีนอนได้อยู่พีเตอร์พี่เล่นตีนอนเลยเดี๋ยวผมไล่อุ้ม
ได้ตีนอนได้อยู่
ตัวผมมันไล่ไม่ได้เว้ยมันได้แค่แผลจริง
ขอแบบเลือดเต็มแมปอะ ไอโท
ได้
ไอโท สามเครื่องแล้ว
อุ้ยเฮียบ้านเล็กก็จะเสร็จเฮ้ย
สามเครื่องแล้ว ยังไม่ทันทำอะไรเลย ไอ้เหี้ยกูอัดคลิปมาแค่3 นาทีเองเนี่ย ขอเลือดหน่อยน้อง
มันเจ็บทุกคนแต่ว่ามันไม่ล้มทุกคนเลย
โอ้โหมีการยงยึกด้วยว่ะ
มันไม่ฮิวแล้วอะ เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ใครไหวไปก่อนเลยที่ไม่ไหวจริง
<laughs>
โอ้โห
เซอร์มันก็ไม่ได้มาเล่นๆนะ
เฮีย
<laughs> ไหนตีเจ็บตรงไหนไปบ้าง โอ้ยเชี่ยเครื่อง
สายล่าง 5 ตัวพีเตอร์
นี้ก็แรงไอ้เชี่ย โดดไหม โอ้ไม่โดดอ่ะ ยืนกักไม้เลยเหรอ เลิกกักเรารักก่อนนะเธอ
เลิกกันแล้วลาก่อนนะ
เฮ้ยโทรอย่าร้องเลย
ครับ
ล่วงดิน้องกูต้องแขวนเลยว่ะว่านะมันยังไม่มีใครตายเลยเนี่ยประเด็นน่ะ ขอย้ายกระทืบก่อนเลยแล้วกัน
พี่ต้องตีนอนเลยเว้ยตีนอนเลยเว้ยไม่ไหวแล้วเว้ยต้องตีนอนแล้ว
ได้ภารกิจตีนอนเริ่มขึ้น
เฮียมัน เอาจริงเราต้องเอาจริงบ้าง
ได้เวลาจริง
สวย
แตกหนึ่ง แตกสอง
สวย แตกสาม
แตกสาม
โอ้ย
<laughs> เลื่อนหมดแล้ว ขอแก้เพิ่มก่อน ขอทุบเครื่องแป๊บ
เติ้งขวาล่างสองตัวพี่เติ้งไม่เจ็บด้วย
รู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่อง
บ้านเล็กเลยบ้านเล็กเลยสองตัว
สองตัวเลยนะ ไปไหนจ้ะน้องโอ้ยโอ้โหตีไม่โดนตีโดนต้นไม้ มันไป safe เลยว่ะ
ไอ้ตรงนี้อีกหลังบ้านอีกตัวหนึ่งตรงนี้
รู้เรื่อง มันโดดไปกลับนะ โดดไปกลับเหรอน้องแตกอีกหนึ่ง ล่วงไง
สวย
เดี๋ยวกูพุ่งเครื่องยับยับเลยนะ
ผมจะไล่ทุบเครื่องไล่เช็คคนเออพี่รอเอาเลือดเล่นอย่างเดียวพี่ต้องไล่
โอ้ยโหแม่งเอ้ยแม่งเอ้ยโอ้นี้แม่งปรับใหม่เหรอหันโคตรไวเลย
ใช่ใช่หันไว้หันไว้
เอาเลือดตรงไหนได้มั้งวะ ตรงไหนมันเยอะวะ ไอ้นี่ช่วยต่อหน้า ต่อหน้าต่อตา
ผม
บอลโลหมดกูเอานะบอลโลหมดกูเอานะกูบอกก่อน
ซ้ำตายให้ตัวหนึ่ง
แล้วจะหาว่ากูเอาจริงไม่ได้นะอุ้ยทำไมมันยังไม่หมดเนี่ย เชี่ยบอลโลมันหมดโคตรนานเลย ตรงนี้เลือดเยอะไง ขออนุญาตกระทืบเครื่องมาตรงนี้ครับ โอเคเลือดกูเต็มแล้วไง
รันต่อเลยรันต่อเลยเล่นเหมือนเดิมเล่นเหมือนเดิม
โอเค ไล่ปวดเครื่องนะ
มันปั่นยากแล้วมันปั่นยากแล้วมันปั่นยากแล้ว
จริง ตึง แล้วใครให้ปั่นน้อง
สวยตีไปเลยรันเลยเลยสวย
โอ้โหตีทีเดียวสองตัวแตกสองอ่ะน้อง
รันเลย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 
ลัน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 ไปฝากอุ้มเลยอย่าขวางกู
แค่
เดวลาซิ่ง เน่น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  ปั่นบ้านใหญ่สองตัวเลยโถสามเลย
สวยจัด เฮียเราก็โหดเหมือนกันนี่ว่ะเอาให้ได้เอาให้ได้สวย
โอ้โหแม่งเอ้ยแม่งสปิน แม่งสปินจังหวะสุดท้าย
เปิดแผลให้
โอ้โหแม่งพับไม้โคตรเป๊ะ ไอ้โถแย่แล้วว่ะอันติจะหมด อันติหมดว่ะ เดี๋ยวเคลียร์ไม้ก่อน
ไม่เป็นไรพี่ไล่เครื่องก่อนแล้วพี่เก็บเลือดเล่นเหมือนเดิมอ่ะปล่อยมัน
ได้ แล้วกูอันติเต็มไงกูเห็นแล้วด้วย
พี่เติ้งไอ้เครื่องบ้านใหญ่มันแรงสองเครื่องนะพี่ต้องไล่นะตรงนั้นนะ
ล็อกสโคป รู้เรื่อง ขอทืบก่อน และเห็นออร่ามาตรงนี้ครับ เราเชียร์เกาะไม้ตรงนี้มาแต่ไปไม้ทันครับ ฉีกมาตรงนี้เลือกไปไม้เซฟมาก่อนครับทางด้านของเอด้าหว่อง แต่ก็ล่วงอยู่ดีครับ
ผมไล่ซ้ำตายให้อีกตัวหนึ่ง
รู้เรื่องสวยมาก แล้วกูมาด้วยไง
พี่ทุบนอนไว้ไหนอะ
บนเลยว่ะ
เฮ้ยเจออะไรเจออะไร
แล้วปั่นอะไรน้องปั่นอะไร
สวย ไอ้ผมเจอสายบน
รอยเท้ามาตรงนี้ นี่ไงจะไป save หรอน้องมันไม่ทันไง ทิ้งก่อนเลยครับไปเช็คเครื่องก่อน กู comeback
สวย
มันเริ่มแอบเราแล้ววะ มันเริ่มเกรงกลัว
นี่อยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง LT
เดี๋ยวขออนุญาตไปเช็คเครื่องข้างบนก่อน
ผมไล่ทึบเครื่องไว้หมดละ
สวยได้อย่างเงี้ย เฮ้ยเครื่องนี้แรงสปีดหรอ นี่ไง
สวย
โอ้โหไอ้แอบอยู่โซนบน2ตัว แล้วพี่เห็นไงน้องตาวิเศษอ่ะ
สวย
อยู่หมายเว้ย โชว์ตรงนี้ตรงนี้ สวยล่วงไง ปั่นไวเหรอน้อง
โหด โหดเหมือนกันเนี่ย
ปั่นไวเหรอ
เจอโซนดิ
จริง
โซนนี้โซนนิ่งลิงกับหมูอะ
ฮะ
<laughs> ผมขอเป็นลิงแล้วกันนะ
แล้วกูเป็นไรอ่ะกูเป็นหมูอ่ะ
<laughs> เฮ้ยเครื่องนี้แรงพี่เติ้ง
เป็นคนที่เธอไม่รักได้ปะ
ไม่ได้เขาต้องรักดิ
ไม่เคยมีใครรักกูเลยมีแต่คนทิ้งกูไป
เนี้ย
<laughs> แต่โทมัสชอบโดนทิ้งไหม
ชอบหนุกดีเจ็บดี
สุดยอด
สีสันในชีวิต
แสดงว่าโดนทิ้งบ่อย
นะ
<laughs> เฮ้ยมันเหลือแค่ไม่กี่ตัวแล้วเนี่ย
เอ้ยมันไม่กล้าปั่นแล้ว
มันแอบแล้วเนี่ยมันแอบยับ
มันไม่กล้าปั่นแล้วอ่ะ
ล่าดิล่าดิหาเลยอย่างนี้
เฮ้ยเครื่องนี้เครื่องนี้พี่เติ้งเครื่องนี้พี่เติ้ง
ต้องมีบ้างแหละ ขอบ แมปอะ เฮ้ยเจอแล้วเจอเคนหมวย เฮ้ยมันเข้าตู้เลยเหรอ ใช่ไหม
บ้านเล็กตัวนะ
มันเข้าตู้ใช่ไหมโอ้โหมันยอมเข้าตู้เลยมันยอมให้แขวนเลย
เบรกกันตีอ่ะ
มันจะเอาเหลือ2คนแล้วก็หาหลุมมาดิ
บ้านเล็กตัวหนึ่งนะสายกลางตัวหนึ่ง
เชนมาล่ะเชนมาล่ะเชน มาดิมาดิเอาแม่งเลยเนี่ย
เชนซอ
บอกไว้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 1 2 3สวยล่วงไง เฮ้ยมันหาหลุมแล้วนะอีกตัวหนึ่งอะ
สายบนสายบนแม่พี่ไปสายบน
รู้เรื่อง โอ้โหมันเจอหลุมแล้วว่ะ ก็ถือว่ามันรอดได้ตัวเดียวนะ
ใช่เพราะว่าไอ้นั่นมันฟอร์สได้เพื่อน
เออ
เข้าตู้ฟอร์สได้เพื่อน ทำอะไรไม่
หลุมหายใจโอเค
ครับโฟ
เอาเรื่องด่านตึง
ด่านมาเยอะอยู่ด่านเนี้ย
ไป แยกย้ายไปแจกจ่ายความเจ็บปวด
ต้องไปให้ถูกเครื่อง ต้องไปให้ถูกเครื่องไม่งั้นโดนเหมือนเมื่อกี้เครื่องหนึ่งอะ
ได้เลย แยกย้ายไปทำให้คนอื่นเจ็บ
เจ็บช้ำน้ำใจ
<laughs> เจ็บที่
เจ็บที่ใจ
อ๋อเจ็บที่ใจแต่ส่วนใหญ่คนอื่นชอบทำกูเจ็บอะดิ
เปิดแผลเลย
เฮ้ยทำไมทำคนอื่นเจ็บอีกแล้วหรอ
ทำเจ็บเลยผมอะ
โอ้ทำไมเป็นคนแบบนี้ เปย์แล้วก็เปย์แล้วจบ
โอ้โหเกือบสองเครื่องพี่เติ้ง
โอ้ ไม่เอ้ย อ่ะโทษโทษโทษ สวยน้องสวยเอ้ยกูเองตัวเนี้ยล่วง
nice
เออกูมากูช่วย เดี๋ยวมันโดน ไปไหนจะน้อง เดี๋ยวแขวนให้
เครื่องตรงเนี้ยสามเหลี่ยมเนี่ยจะเสร็จหมดเลยพี่เติ้ง
กระทืบก่อนดิ
เนี่ยไล่เทือบอยู่
สวย เลือดกูเต็มแล้วนะ ได้เวลาออกล่าตามสไตล์โทมัส
เกมนี้เปิดหัวมาดีจัด
เปิดดีจริง
ไม่เสร็จไม่เสร็จฟรีเครื่องหนึ่ง
แล้วตรงนี้มาครับเลือกที่จะเชิงหน้าไม้มาแต่ล่วงไปก่อนครับ แล้วเข้าบ้านเล็กมา2คนสโมกมา1ทีฮะ ไปไม้เซฟมาแต่อ้อมมาหลังบ้านตรงนี้มีคน
เต็มหัวแล้วครับ
แตก2
โอ้ย
แล้วฉีกมาตรงนี้เหมือนจะโอ้โหหนาแน่นมากๆครับหนาแน่นจัดๆตรงนี้มี
เต็มหลังเลยครับ
แตก3แล้วเลือกจะรอหน้าไม้ตรงนี้มาแต่ว่า มี killer มาเสริมทัพไง เราต้องอุ้มบ้างแล้ววะ
ไม่พี่รันไปเลยเว้ยถ้าตีพี่ไม่หมดอ่ะ
อาตีกูหมดอ่ะดิ
โกงเว้ย
ต้องแขวนก่อน
เออถ้าหมดก็อุ้ม
และแอบดูเลยจ้ะน้อง ฮึบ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 แม่งโดดจริงไม่มองหลัง
ตายแล้วตัวหนึ่ง
รู้เรื่อง ไอโดเห็นตัวนี้ไหม ไอเม็กโทมัสอะ เฮ้ยมีคนฮิวกันอยู่ขวาล่างนะ เรียบร้อยเชนล่วงเลย โหตรงนี้เลือดอิ่มอร่อย สภากาชาติถูกใจสิ่งนี้ แล้วอันติพี่เต็มแล้วไง ได้เวลาซิ่ง แมนนั่นนั่นนั่น แล้วตรงนั้นมีคนช่วยกันครับ แล้วเลือกที่จะสโมกตรงนี้มา แล้วมองอะไรไม่เห็นเลย ฉีกมาตรงนี้เรียบร้อยไงล่วงไง ไปต่อเลย เลือกจะเข้าไม้มาเปไม้มาก่อนครับ ตรงนี้มีสองคนตรงหน้ากู ล่วง เฮ้ยโทมัสเมมไปเป้า
ได้เอาตัวนี้หน่อยเดี๋ยว
คนไหน
มันจุกเด็กกับผมอะ
ได้เลย มึงดักหน้าเลย เดี๋ยวกูต้อนไปให้ สวย ไล่เก็บเลือดก่อน เอ้ยเอ้ยเอ้ยทำอะไรเอ้ยมันกระโดดเลือดทำเอ้ยมันกระโดดทำไมวะ กระโดดปั๊มเลือดให้กูเหรอ สวยดิน้อง ชอบเลยกระโดดปั๊มเลือดอ่ะ อุ้ยหูแม่งหักเร็วจริง อุ้ยแม่งหักโคตรเร็วเลยโอนี้สมัยใหม่ ล่วงไงน้อง มีคนเหรอ โอเคบ้านเล็กคนหนึ่ง แล้วกูเองตัวเนี้ย
ไว้รันเลยรันเลยรันเลย
ได้ แล้วอยู่บ้านใหญ่ครับตรงนั้นครับ เฮ้ยแต่อันติมันก็หมดเร็วอยู่นะ เฮ้ยไปไหนวะ เฮ้ยไปไหนอะเฮ้ยมันอยู่แถวเนี้ย เดินเนียนเหรออ๋อขอบแมป
ไม้โคตรเยอะเลย
แต่ไม่โดดด้วยโอ้โหตึง เอาตึงเลยนะ ฮะ what ซัมมาเหรอ อุ้มก่อนครับเดี๋ยวค่อยเปิดติ มาแล้วครับอสูรหลุนหลุด
มันไล่ไม่ได้จริงอะเนี่ยลีเจียนอะ
อุ๊ยโอ้โหแม่งหักเลยไปหน่อย ไล่ไม่ได้เลยเหรอ
เออมันไล่ยากเว้ย
ตีนอนไปก่อน ออกล่าต่อ เดี๋ยวกูจัดให้ตัวเนี้ย ไม่ทันโทมัส
ไว้ เกมนี้เรามาดุจัดเลยว่ะ
โคตรดุอ่ะ แล้วโทมัสชอบแบบดุๆหรือเปล่า
แยะอะไรดุ
<laughs> ไม่ก็แบบสไตล์การเล่น killer ไง
เฮ้ยเหลือตัวเดียวแล้วพี่หาดิ
หาไม่เจอหรอกเขาอยู่ในใจ
ได้หรอ
ว่ามันไม่ปัดแล้วล่ะมันน่าจะเดินเนียนอ่ะ
อ้าวฮะ
กูหามันไม่เจอจริงนะเนี่ย
เฮ้ยเจอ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  รอยตรงเนี้ยพี่เติ้งหาดิ
ได้ดิ
รอยล่าสุดอยู่ตรงเนี้ยแค่หายว่ะ
เข้าตู้หรือเปล่า
เออตู้จริงตู้จริง
<laughs>
แต่คอเด็ดมันลุกไปแล้วเหรอ
เฮ้ย มันเหลือไม่กี่คนแล้วนะ อีกตัวหนึ่งน่าจะแอบว่ะคอเด็ดอะ เหมือนกูเจอเลยไม่แน่ใจ ไม่เจอว่ะ เหลือคอเด็ดตัวเดียว เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วตรงกูเฮ้ยคอมแมปไอ้โท โอ้โหแย่เหี้ยติดไม้
สวยโมลิเลยพี่รอโมลิรอโมลิไป
I know
โมลิได้ป่าวะ
หมดเลยได้รอก่อนรอก่อนรอก่อนปิดฉากเท่ๆ
And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade.